แท็กทีมฟาด คลับเฮ้าส์ toxic รวมดาราคนดังประกาศศักดาถิ่นเกิดซัด คลับเฮ้าส์ toxic เป็นเรื่องราวที่สังคมให้ความสนใจอย่างมากสำหรับกรณีดราม่า คลับเฮ้าส์ toxic ซึ่งเริ่มมีคลิปหลุดออกมาจากหลายๆห้องในคลับเฮ้าส์ใช้ชื่อแตกต่างกัน โดยผู้ที่ร่วมคุยในห้องจะมีลักษณะเดียวกัน คือพูดจาเหยียดหยามคนอีสาน ซึ่งเราจะเห็นว่าดาราหลายท่านออกมาตอบกลับพวกเหยียดคนอีสาน วันนี้เราขอรวบรวมดาราบางส่วนที่ออกมาโพสต์ข้อความและอัดคลิปซัดกลับถึงกลุ่มนี้กันค่ะ จะมีใครบ้างไปชมกันเลย 1. นุกธนดลสิริแวว โจธวัชชัย สิงห์มิวสิก นุกโจนักร้องลูกทุ่งสุดฮอตได้แท็กทีม อัดคลิปร้องเพลงจากใจบ่าวอีสานและแรปเป็นภาษาอีสานอย่างดุเดือด ซึ่งคลิปนี้กดถูกใจกันกว่าครึ่งแสน และแชร์กันออกไปเฉียดหมื่นเลยทีเดียว 2. ดีเจภูมิ ภูมิใจตั้งสง่า ดีเจภูมิได้อัดคลิปโพสต์ผ่านอินสตาแกรมพร้อมระบุข้อความว่า มีคนถามเข้ามาเยอะนะครับ ว่าพี่มีความคิดเห็นยังไงกับกระแสเหยียดอีสานตอนนี้ อย่าเอาคำพูดของพวกเขามาใส่ใจนะครับ พี่อยากให้คนอีสานยืดอกภูมิใจในตัวของพวกคุณเองทุกคน พี่ได้ไปสัมผัสวิถีชีวิตอีสานที่แท้จริงมาแล้ว พี่รู้ว่ามันมีเสน่ห์ มีความอบอุ่น มีความสวยงามมากมาย และอย่าไปใส่ใจมากครับกับคำพูดของคน จริงๆแล้วมันไม่ได้บ่งบอกเลยว่าเราเป็นคนยังไง แต่มันบ่งบอกชัดเจนว่าคนพูดเป็นคนยังไงมากกว่าครับ 3. นุ่นรมิดา ประภาสโนบล นุ่นรมิดาได้ออกมาโพสต์ข้อความสั้นๆผ่านอินสตาแกรมระบุว่า เป็นคนอีสานค่ะ แฮชแท็กชัยภูมิ แฮชแท็กทำไม โดยมีเพื่อนๆในวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากอาทิ เบล นันทิตาบอกว่า นี่คนโคราช คนอีสานเหมือนกัน แคท ตรินยา มอรสัน เข้ามาคอมเมนต์นุ่นว่า ครึ่งสารคามค่ะ อีสาน proud and proud 4. เบล นันทิตา คำพิรานนท์ ซึ่งพบว่าสาวเบลก็ได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยว่า เป็นคนอีสานโดยกำเนิด คนโคราชบ้านเองนะคะ อาหารแซ่บๆก็มาจากบ้านฉันนี่แหละ แฮชแท็กทำไม แฮชแท็กภูมิใจเป็นคนอีสาน 5. ไผ่พงศธรศรีจันทร์ หนุ่มไผ่ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมพร้อมแนบภาพตัวเองกำลังนั่งทานข้าวเหนียวกับไข่เจียวและน้ำพริก ระบุข้อความประกอบว่า ไผ่พงศธร บ้านสร้างแต้อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรครับ แฮชแท็กคนอีสาน แฮชแท็กภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แฮชแท็กไผ่พงศธร 6. ต๊อด ปิติภิรมย์ภักดี มาถึงหนุ่มต๊อดสามีของนางเอกสาวนุ่นวรนุชก็ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กว่า คนอีสานขยันซื่อสัตย์และรักถิ่นกำเนิด คนอีสานพูดอีสาน และเรามีร้านอาหารอีสานทั่วไทยทั่วโลก รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย 7. พิมรี่พาย พิมรี่พายมีคนเข้ามาขอให้ด่าพวก คลับเฮ้าส์toxic กลางไลฟ์สด เจ้าตัวก็ได้พูดว่า แม่ด่ากลับพวกคลับเฮ้าส์หน่อย ฟังนะ พิมรี่พายไม่ได้ด่าใครมั่วๆนะ พิมรี่พายถ้าพูดด่าใครนะ แสดงว่าเขากำลังเล่นกับเพื่อนของเขาอยู่ ไม่ได้เกิดมาเพื่อด่าใครแบบไร้สาระนะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ